อู้ อุ้ยเอ้ยตัวปกใหญ่เลยโอ้ยโอเคสวัสดีคนดูนะครับวันนี้ผมอีกแล้ววันนี้ผมเล่นเกม Minecraft นะครับใน Minecraft ชีวิตรอดนะครับก็ใน Minecraft ชีวิตรอด EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลงเหมืองกันนะครับคือ EP ที่แล้วเนี่ย EP แรกเนี่ยเดี๋ยวผมสำรวจไปแล้วใช่ไหมว่าตรงนู้นอ่ะมันมี อะไรวะมันมีตอกซากุระเอ้ยไม่ใช่มันมีต้นซากุระ แล้วก็ตรงนี้มีหมู่บ้านนะครับตรงนี้มีฟักทองนะครับคือฟักทองเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าก็ตรงนี้มันมีนะครับ EP นี้เราเลยจะลงเหมืองกันนะครับก็เหมืองอยู่ใกล้ๆเลยนะครับตรงนี้นะ คือผมเจอเหมืองใกล้ๆตรงนี้แม่งแบบน่าลงมากนะครับผมตอนผมมาเล่นคนเดียวเนี่ยแม่งเอ้ย <coughs> ก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือ pickaxe ที่มันเยอะกว่านี้นะครับเพราะตอนนี้เรามี pickaxe แค่อันเดียวเนาะมันก็เตรียมตัวแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นอาหารนะอาหารก็จำเป็นนะครับอาหารแค่นี้พอ โอเคอันนี้เราจะเก็บเอาไว้นะครับเอาไว้กินรอบหน้านะ <laughs> ประหยัดไว้ก่อนอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำเป็น ไม้ stick ไม้ stick ไม้ stick แล้วก็ต้องการมากกว่านี้คือท็อตนะครับท็อตนี่จำเป็นมากเลยผมลืมได้ไงวะเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคสัก64อันนะครับก็น่าจะพอนะครับเอาจริงไม่ต้องการมากกว่านี้นะท็อตอะเพราะว่าแบบมันจำเป็นมากนะครับ ส่วน โอเคนะครับเดี๋ยวท็อตอันนี้เราจะเก็บเอาไว้นะเอาไว้เผาอาหารหรืออะไรพวกนี้นะครับอันนี้ไม้ผมเราจะผมจะเอาไปด้วยนะแล้วก็มีแค่นี้นะครับผมสิ่งที่ผมจะเอาไปนะเอ้ยไม่เดี๋ยวขาด ขาดอันนี้ไปได้ไงแล้วการ pickaxe อีก2อันนะครับ นี่ก็จะครบมือเรียบร้อยอะไรที่ไม่จำเป็นผมก็จะไม่เอาไปนะครับ นี่ครบแล้วโอเค ไปตกปลาไปด้วยนะครับเผื่อข้างในมันมีน้ำนะครับเราจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงวะเราจะได้แบบตกปลาในนั้นไปเลยนะครับถ้าเราไม่มีอาหารกินนะแต่ว่ากูว่าน่าจะมีอยู่แหละเพราะว่าดูดิของฟูเลยตอนนี้แต่นี่ผมบอกก่อนนะผมเห็นว่ามันแบบถ้ามันสวยดีแต่ว่ากูไม่เคยลงไปก่อนเลยนะ <coughs> แต่ว่าผมไม่เคยลงนะครับ ซึ่งผมจะมาเอาเหล็กตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ผมไม่เคยลงถ้ำตรงนี้นะเพราะว่ากูเห็นเฉยๆนะกูไม่ได้ลง อ๋อดูดิ อู้ อุ้ยเอ้ยตัวปกใหญ่เลยโอ้ยตกใจหมดตกใจหมดตกใจหมด creeper โอ้ผมหลุดคำหยาบเลยตกโอ้โห บ้าเอ้ยกูว่ากูจะไม่พูดแล้วนะ เพราะแบบผมย้อนดูคลิปตัวเองแม่งกูหยาบทั้งคลิปเลยนี่หว่ากูเลยแบบว่าจะปรับปรุงตัวนะแบบว่าจะไม่พูดแล้วนะคำยงคำหยาบนี่แม่ง เฮ้ย ทำดีกับเขาสักอย่างนี้ไม่ได้เลยไงวะ creeper มึงมาดิ เกลียดขี้หน้าวะเห็นหลายรอบแล้วเกลียดขี้หน้าวะ โอเคนะปักท็อตไว้ก่อนนะครับอุ๊ยอะไรอะข้างล่างมันเอา <laughs> เฮ้ยทางมันต่อกันนี่หว่าช่างมันครับ ถ้าทางมันต่อกันเดี๋ยวเราเอาอะไรสักอย่างในนี้ออกก่อนนะครับอย่างเช่นว่า <coughs> แต่ตอนนี้เราต้องการถ่านใช่ไหมโอเคเราจะมาขุดถ่านไปนะครับ แล้วผมว่ามันเสียเวลาว่ะผมจะไปขุดถ่านแล้วกันเอาเป็นครั้งหน้านะครับเดี๋ยวเราค่อยมา นี่มีเหล็กตรงนี้ด้วยเอ้ยสวยว่ะ ผมต้องลงเหมืองตรงไหนวะ ผมอยากรู้ว่าผมแบบ ตรงนู้นไหมตรงนู้นมีเหมืองไหมวะตรงนู้นน่าจะมีนะครับตรงเหมืองตรงนู้นเนาะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยสีชมพูตัวอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นตัวอะไรวะอย่าบอกแกะสีชมพูนะเพื่อน ใช่ไหมเขาว่ามันมีโอกาสหาได้ยากมากนะไอ้แกะสีชมพูเนี่ย เฮ้ย เย็ดเค กูเจอว่ะกูเจอแกะสีชมพูว่ะเฮ้ยแล้วกูต้องทำไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวแกะสีชมพู เฮ้ยทำไงดีวะ แม่งไม่มีข้าวด้วยกูรอดไม่ได้ด้วยเอาปักผักลงไปก่อนโหยผมอยากได้ตัวนี้ว่ะ ผมอยากได้ตัวนี้มากนะครับ เพราะมันเป็นแบบว่า มันไม่ค่อยมีคนได้กันนะครับมันไม่ค่อยมีคนเห็นกันนะเดี๋ยวกูขังไว้ก่อน <coughs> ผมไปเจอมาเขาบอกว่ามันหายากมากไอ้แกะสีชมพูตัวนี้เอ้ยมึงจะไปไหนล่ะฮัลโหล โอ้ย โอ้ย เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ย กูฆ่ามึงทิ้งได้ไหมวะ <laughs> แล้วก็แบบทำเนียนอะทำแบบเสกขึ้นมาใหม่เอ้ยเสกไม่ได้นี่หว่าผมล็อกไว้แล้วนะครับ มานี่กูตอกแกะสีชมพู อ่ะลงไป ดิเพื่อนเอ้ยหมาป่าอีเวน แม่งจะมาฆ่าแกะกูได้ไงให้ตายเถอะ ไม่ยอมนะไม่ยอมนะมาฆ่าแกะกันอย่างเงี้ย โหผมต้องฝังมันไว้ว่ะเอ้ยไม่ใช่ฝังนี่กูต้องขังมันไว้ถ้ากูฝังมันไว้มันน่ากลัวเกินไป โหแม่งก็จะค่ำแล้วด้วยประเด็นน่ะ เฮ้ยมันค่ำแล้วนี่หว่า โอ้มันค่ำแล้วคนดู โอ้ยมึงก็หนีทำไมล่ะฮัลโหล แกสีชมพูนี่มึงจะล่อกูไปตายปะเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยเผื่อตีอย่าตายนะ แบ้แบ้ โอเคนะผมจะ ฝังแกะสีชมพูไว้ตรงนี้เฮ้ยมึงไม่ลงสักที นี่โอเคนะครับเราได้สัตว์สเปชีส์หายากมาแล้วนะครับก็คือ แกะสีชมพูนั่นเอง เย็ดเค โอเคโอเคเดี๋ยวปักไว้ตรงนี้หน่อย เดี๋ยวหมาป่าแม่งมาฆ่าไงไม่ชอบไม่ชอบไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอานะครับตอนนี้เราก็ต้องกลับไปนอนก่อนโอ้กูว่าจะลงเหมืองนะเนี่ยเสียเวลาไปแบบ10 นาทีเพื่อจับแกะตัวเดียวอะไรวะ มึงอีกแล้วแมงมุม เป็นเชี่ยอะไรบ้าล่ะเอาของแตกเลยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ โอ้ยตกใจหมดโอ้โหหน้ากูซีดเลย อันนี้คือผมร้องดังไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ มันดึกแล้วนะครับ จริงๆเมื่อกี้กูเจอ creeper กูเกือบกรี๊ดอะแต่ว่าแบบอดทนไว้ได้ไง แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย Enderman เฮ้ยมึงอะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย เอาปะล่ะ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ ถ้าเราอยู่ในน้ำเราจะรอดนะผมจำได้ว่า Enderman มันกลัวน้ำ แต่ซอมบี้แม่งไม่กลัวน้ำ กูน่าจะ craft ดาบมาด้วย แม่งไอ้กูมองหน้ามันแป๊บเดียวเอง สวย อุ้ย คนดูผมจะตายว่ะ โอ้กูจะตายว่ะแป๊บนึง คือถ้า Enderman ตีกูดอกหนึ่งกูตายเลยนะโอเคครับผมเราได้ Ender Pearl มาแล้ว สวยดีเงี้ยโอ้ อย่า152คะแนน กูจะนอนก่อน กูจะนอนให้กูหลับ โอเคนะครับเช้าพอดีพวกนี้แม่งก็โดนน้ำเรียบร้อยไปนะครับ แม่งเอ้ย อุ้ย กูตายแล้วกูตายแน่เลย เรียบร้อยกูตาย โอ้คนดูชิบหายแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมจุดประสงค์คลิปนี้ไปเลยเนี่ยกูเล่นเล่นไปเล่นมานี่กูลืมไปเลยว่ากูต้องหาเหมืองลงนี่หว่า แม่งเอ้ยมัวแต่ติดเล่นจัด โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเผาเหล็กก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้เหล็กมันจำเป็นมาก โอเคนะครับเก็บของที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ เช่นไข่เบ็ดตกปลาเอาทิ้งก่อน ธนูก็ไม่จำเป็นโอเคนะครับเราได้ pickaxe เหล็กมาแล้วเรียบร้อย โอเคมา ได้เวลาสำรวจถ้ำแบบของจริงแบบต้องการแบบถ้ำจริงๆแล้วตอนเนี้ยกูจะไปถ้ำจริงๆแล้วกูไม่มัวมาเล่นละโอเคเอ้ยตรงนั้นมีฟักทองว่ะคนดู เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวเรามาตรงถ้ำตรงนี้ รู้สึกว่า ตรงนี้มันจะเป็นถ้ำจริงๆนะครับ โอเค เฮ้ยกูได้ยินเสียงลาวาด้วย แล้วก็เสียง skeleton ไม่นะ ไอ้เหี้ยลืม craft ดาบมาด้วยชิบหายละ โอ้โหข้างบนเอ้ยไม่ใช่ข้างบนข้างล่าง ไปครับย้ายถิ่นย้ายฐาน กูไม่ไหว ผมกับ skeleton ตอนนี้ผมไม่ไหวนะครับเพราะผมไม่มีอาวุธเลย รู้งี้กูน่าจะ craft ดาบมาด้วยเนี่ย โอเคตรงนี้นะครับถ้ำตรงนี้น่าจะไปได้นะครับแบบว่า เฮ้ยกูได้ยินเสียง skeleton อีกแล้ว เฮ้ยกูหลอนปะเนี่ย ปั๊บ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรนะมีแต่ถ่านโอ้กูหลอนไปเองอะ โอเคเดี๋ยวผมขุดถ่านตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมลงไปชั้นที่ลึกกว่านี้นะครับ โอ้กูจะขุดหมดไปวะเนี่ยทำไมกูรู้สึกว่ามันเยอะๆโอเคนะครับผมขุดตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงไปประมาณตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น โอ้มันก็ลึกใช้ได้นะผมว่า ปั๊บ โอ้โหแม่งมีทางลับด้วยอ่ะเอามาดิ กูไม่แคร์ด้วยกูไม่กลัวอะไรละ ปั๊บ หวังว่าแม่งจะรับจริงๆอ๋อ มันมีถ้ำในถ้ำอีกทีนึงแม่งมีรูอย่างนี้ <laughs> แล้วมันก็จะมีรูลงไปอีกใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ว่ะ ปั๊บ เอา เอา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมืองไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย เฮ้ยหรือใหญ่วะ เฮ้ยผมจะลงไปลึกกว่านี้นะโอ้ยเจ็บ เฮ้ยมันก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เอา อ๋อมีเหล็กตรงนี้ด้วยครับ เฮ้ยกูได้ยินเสียงผีเฮ้ยไม่เอาดิ ตอนนี้กูไม่อยากเจอผีเลยอุ้ยอะไรอะ แม่งหนามแทงตูดกูไอ้สัส เฮ้ยผมไม่ชอบถ้ำ Minecraft เลยแม่งเสียงแห่แห่แห่เนี่ย ถ้ามันมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวกูกดออกเกมได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะผมว่าผมต้องคราฟดาบอะผมไม่ไหวแล้ว นั่นไงแม่งแห่มาแต่ไกลเลย กูหลอนแล้วเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเราจะไปต่อเราก็ต้องแบบว่าต้องมีอาวุธก่อนนะครับถ้าไม่มีอาวุธนี่กูว่ากูอยู่ยากแน่เลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงแห่ๆอ่ะกูไม่ชอบเลยอ่ะ แม่งน่ากลัว โอเคนะครับแล้วก็ ครับเป็นดาบมา ครับ สวย ต้องอย่างนี้ ปั๊บ เฮ้ยไม่โอ้โหกูไม่มีขวานที่ว่ากูลืม โอเคมาพวกซอมบี้เวนกูมาละ ของกูโคตรฟูเลยตอนนี้ อุ้ย พูดถึงก็มาเลยเนาะพูดถึงก็มาเลยเย็ดเค ผมรู้สึกผมใช้ชีวิตง่ายกว่าเดิมมากเลยเนี่ยกูน่าจะคราฟดาบตั้งนานแล้วโอ้กูมัวทำอะไรอยู่วะ นี่ไงอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัว ไม่ได้น่ากลัวเลยมึงอะ อ๋อเฮ้ยเจอทองด้วยว่ะคนดู เราต้องขุดทองนะครับ เฮ้ย <laughs> กูได้ยินเสียงกระดูกกูได้ยินเสียงของสเกเลตัน เอ้ย อย่านะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราปักไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่านะครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะหลอนแล้วมันคิดไปไกลไง ปักไฟก่อนปักไฟก่อนเดี๋ยวดีแบบซอมบี้เกิดขึ้นมานี่ไม่เอานะ อุ้ย โอ้กูเกลียดหินว่ะแม่ง มา โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ขุดไปเอาลาพิษข้างบนนู้นนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ มันอยู่ตรงไหนวะผมได้ยินเสียงแบบสเกเลตันอยู่นะแบบว่าได้ยินเสียงกระดูกอะแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย แม่งไอ้เจ็บชิบหายเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ต่อ ลืมเลยไปวะ เฮ้ยผมว่ามันอยู่บนนี้แน่เลยแป๊บนึงนะ กูต้องขึ้นน้ำไป เฮ้ยโอ้โหเผลอขุด ไม่เจอว่ะคนดูมันไม่อยู่แถวนี้ว่ะ มันอยู่ไหนวะ อุ้ย เฮ้ย ว้าย ว้าย อย่าทำกูนะ เฮ้ยอูมันสู้กันมาดิศึก skeleton โอ้โหแลกนัดกันสุดท้ายโอ้โหโคตรเจ๋งว่ะมึงแม่งโคตรเท่ ปั๊บเย็ดเคเรามาเจอ spawn skeleton เฉย แล้วดูมันหมุนดิมันหมุนติ้ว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  <laughs> มันหมุนติ้วติ้วนะเพื่อนอ๋อแอปเปิลทองคำ เฮ้ยกูมาอันนี้ทำไมวะกูขุดไปหมดเลยแล้วกัน โอเค โอเคตรงนี้ผมจะไม่ขุดออกนะเพราะว่ามันสามารถเอาไปทำเป็นแบบว่าฟาร์ม skeleton ได้นะครับ ฟาร์มไอโครงกระดูกนั่นเอง ซึ่งเอาไว้อย่างนี้แหละดีแหละ โอเคกันเอาไว้หน่อยนะเผื่อมันเกิดนะ เฮ้ยผมรู้สึกว่าผมมาตรงนี้ผมก็คุ้มแล้วว่ะ เราได้แบบว่าฟาร์มกระดูกในอนาคตของเราด้วยนะครับ แล้วก็กูก็ได้เหล็กด้วย โอเคผมว่าผมน่าจะกลับขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึงนะเพื่อไปเอาแกะสีชมพูนะแต่เดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนกูรู้สึกคาใจมากเลย ตรงนี้คือตรงที่เราจะไปหา skeleton โอเค ตรงนี้คือเสียงแฮ่แฮ่ ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อุดทองก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูไม่รอด เฮ้ยตรงนี้เป็นที่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยถ้ำแม่งกว้างมากคนดู ดูดิ เฮ้ยรอบนี้ผมจะไม่สำรวจหมดนะครับ <coughs> เดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับรอบหน้าตรงนี้มีลาพีสนะครับผมยังไม่เก็บตอนนี้เนาะ โอเคนะครับ โอเคสวย ตรงนี้มีอะไรวะ โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็ ขึ้นไปบน skeleton ดีกว่า อ๋อตรงนี้มีเหล็กโอ้โหเกือบเป็นพลาด กูเกือบพลาดเหล็กไปได้ไง อ้าว ไฟดับไอ้บ้าเอ้ยอ่ะ โอเคนะครับการลงเหมืองของเรารอบนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะเราได้แบบว่าฟาร์ม skeleton มาด้วย ฟาร์มไอ้กระดูก บางทีมันอาจจะ drop อะไรมาให้เราก็ได้นะครับไอ้พวกแบบว่าไอ้พวก spawn แบบนี้นะเจ๋งดีว่ะ โอเคผมจะขุดขึ้นไปข้างบนนะครับผมจะแบบว่าอันนี้เราน่าจะอยู่ชั้นไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรา ใช้บันไดลงมาดีกว่าเนาะ โอเคผมจะขุดไปตรงนี้นะครับผมระหว่างตรงบันไดเนาะ แบบนี้ ปั๊บ แล้วก็ สติ๊ก ปั๊บ แล้วก็ปึ๊บ ไม่พอว่ะไม่เป็นไรนะครับแค่นี้ก็พอละ แค่นี้ผมคิดว่ามันน่าจะพอนะครับ โอเคเอ้ยเจอเหล็กตรงนี้ด้วยว่ะสวยดิ แม่งลาบลอยชัดๆโอเคนะครับแล้วก็ ตรงนี้มีอีกโอ้โหตรงนี้บึกฐานไม่สิ้นสุดเลยมั้งเนี่ยโอเคเดี๋ยวเข้ามาขุดแล้วกันนะเพราะรู้สึกว่าขี้เกียจเหลือเกินกูอยากไปหาแกะสีชมพูกูจะแย่ละเฮ้ยผมกลัวมันไม่พอว่ะคนดู โอเค เหลือ9อย่างเอ้ยเหลือ9ขั้นเองอ่ะบันไดอ่ะ บันไดลิง กูไม่เห็นมันเหมือนลิงตรงไหนเลย จบไม่พอโอเคเราต่อขึ้นไปเหมือนเดิมแบบนี้แหละ โอเคนะครับเราก็สามารถอ้าว โอ้กูมาโผล่ตรงไหนของโลกเนี่ย โอเคนะครับเราก็ออกไปได้แล้ว และกูอยู่ตรงทะเล ตรงนี้ด้วยนะ โอ้โหเผื่อกูลืมมาทำไงอะ โอเคเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อลืม ปั๊บ ปั๊บปั๊บ คงไม่ลืมหรอกมั้ง ผมจะทำยังไงดีวะรดน้ำ ตักน้ำทิ้งเหรอได้แล้วนะครับตักน้ำทิ้ง โอเคน้ำลดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถกลับบ้านได้นะครับผม เอาทุเรียนก่อนไม่ใช่ทุเรียนดิฟักทอง เอ้ย ไปละอุ้ยกูว่ากูจะไม่ยุ่งด้วยแล้วนะ เฮ้ยผมจะถึงฝั่งไหมวะเนี่ย โอเคนะครับเราเห็นบ้านเราแล้วตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ยใกล้ได้จบคลิปแล้วเว้ยเอ้ยไม่นี่หว่าต้องรอแกะสีชมพูอีกชิบหายละ โอเคนะสภาพตอนนี้คือใกล้เช้าเต็มที่แล้ว ป๊าบอ้าวนอนตรงนี้ได้ด้วยเหรอ มา นอนก็นอนวะ โอเคเช้าที่สดใส โอเคเดี๋ยวผมจะไปเอาลากตัวแกะสีชมพูมากันนะครับก็ รู้สึกว่าเราต้องใช้ข้าวใช่ไหม ข้าวอยู่ไหนวะ ข้าวตรงนี้นะผมจำไม่ผิด แล้วก็เราต้องใช้รั้วด้วยลืม โอเคนะครับเราตัดเสร็จเรียบร้อยละแล้วก็ ฟาร์มข้าวอ้าวกูมีข้าวอยู่นี่หว่าเอาช่างมันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับแกะสีชมพูกูมาแล้วลูกพ่อ อยู่ไหนแล้ววะกูฝังมันไว้ไหนแล้วนะกูลืม อ๋อตรงนี้นะครับผมจำไม่ผิดนะ อย่าหายนะอ๋อไม่หาย ปั๊บดี โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไว้ตรงไหนดีวะเอาแกะสีชมพูมาไว้ตรง โอ้โหเดี๋ยวทำตรงนี้ก็มีนี่หว่ากูไปสักไกลเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาช่างมันนะครับ เฮ้ยมานี่มานี่อย่าไปไหนดิ เฮ้ย แม่ง NPC นี่ก็มี เฮ้ยอย่าเพิ่งไป อ๋อฮะ มึงพูดอะไรเออเหรอ <laughs> แม่งแพงยังวะของแม่งโคตรแพงเลย เฮ้ยเกะกะว่ะมึงไปดิ ผมจะล่อให้มันเข้ามาประมาณนี้นะครับแล้วก็ มึงเข้ามาดิ มึงโง่ไปไหนเนี่ย มึงอย่าโง่มันหน้าตาได้ไหมได้โปรดละ โอ้ผมต้องขุดไอ้นี่ออกว่ะ นี่มา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาดิ เข้ามาสวย ปั๊บเรียบร้อยโอเคมึงออกมาไม่ได้ตลอดชีวิต โอเคนะครับผมเราก็ได้แกะสีชมพูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เชือกฟรีเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยขอเชือกได้เปล่าเพื่อน โอเคนะครับอันนี้เป็นเชือกฟรีของเรานะครับ ส่วนอันนี้ก็ ปล่อยมันไว้แล้วกันนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรละโอเคนะครับเดี๋ยว ให้ข้าวมึงหน่อยแล้วกัน โอเคนะครับเรามาเช็คของในตัวก่อนจบคลิปดีกว่านะครับเราก็ได้ ได้ทองมานะครับแอปเปิลทองคำแล้วก็ได้เชือกมานะครับวันนี้แล้วก็ได้โอ้โหได้อานม้ามาด้วยนะครับ แล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็เหล็กอีก40ก้อนนะครับเอ้ย40ก้อนเลยวะเยอะว่ะ และน่าจะแค่นี้นะครับผมก็ของที่มีประโยชน์ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสำรวจถ้ำตรงนี้กันนะครับ ส่วนไอ้นี่ อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษโอเค EP หน้าผมจะมาสำรวจถ้ำตรงนี้นะเพราะมันดูสวยมากเลยนะครับเนี่ย โอเค EP นี้ผมไปแล้วนะครับผมก็อัดมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละโอเคไปละ